สวัสดีค่ะป้าตุ้ยอินจันค่ะ วันนี้ป้าจะมาตำน้ำพริกหนุ่ม แต่เราไม่ได้ก่อถ่าน เราก็เลยเอาหอมกระเทียม พริกคั่วในกระทะค่ะ จ้า เราก็มาปอกหอมกระเทียมกันค่ะ ปอกให้หมดเลยนะ หอมกระเทียมเนี่ย เดี๋ยวเราปอกให้หมดเลยค่ะ ป้าตุ้ยก็ คั่วหอมกระเทียมพริกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ปอกเสร็จแล้ว เราก็จะใช้พริกประมาณ สิบห้าเม็ด หอมแดงก็ประมาณห้าหกหัว กระเทียมก็ เอา ป้าใช้กระเทียมจีนนะคะ ก็ประมาณสิบกีบ กีบใหญ่ เดี๋ยวเราก็มาตำกันเลยค่ะ ป้าก็ตำหอมกระเทียมให้มัน แหลกหน่อย เดี๋ยวก็เอาพริกลง เอาพริกลงค่ะ แล้วก็ตำรวมกันให้หมด เออ ชอบแบบละเอียดแบบหยาบก็แล้วแต่ตำ แล้วแต่เลยนะคะ อ่า แล้วป้าก็ใส่รสดีไปหน่อยนึง ตามด้วยน้ำปลา หรือถ้าใครชอบน้ำปลาร้าก็ใส่ก็ได้นะ แต่น้ำพริกหนุ่มทางเหนือแล้วก็ไม่ไม่ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ทำตามนี้เลยค่ะ ค่ะ ตำเสร็จแล้วค่ะ ถ้ายังไม่ทานก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้ค่ะ เวลาทานเราก็ต้มผัก ทานกับไข่ต้มไข่เจียวแคบหมูได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ อร่อยค่ะ